你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学，大家好，สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่รักและเคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉัน เจนเจนเหล่าชื่อค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะ เล่มที่สอง 第六课我们下个月搬家 บทที่หกพวกเราย้ายบ้านเดือนหน้า ซึ่งไวยากรณ์หลักที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับระยะห่างค่ะ ว่าการพูดระยะห่างจากไหนถึงไหนในภาษาจีนเนี่ย พูดยังไงมีวิธีใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันในรายการเลยค่ะสำหรับไวยากรณ์ภาษาจีนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือคำว่าหลี หลี ที่หมายถึงห่างจากหรือว่าอยู่ห่างจากนะคะ เป็นคำที่ใช้บอกระยะทางค่ะ หรือบางกรณีก็จะใช้บอกระยะห่างของเวลาได้ด้วยเช่นกันค่ะ หลักๆเลยนะคะ เรามาดูวิธีการใช้หลีแบบง่ายๆกันก่อนแบบในหนังสือเรียนนะคะ ซึ่งโครงสร้างของการใช้คำว่าหลีค่ะ โครงสร้างทั่วไปเราจะบอกระยะห่างของสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ โครงสร้างประโยคก็คือจะมีสถานที่ A บวกคำว่าหลีบวกสถานที่ B นะคะ จากนั้นก็จะบวกคำวิเศษหรือว่า adverb นะคะ คำขยายแล้วก็บวกคำว่าเหวียนกับคำว่าจิ้นที่หมายถึงว่าไกลหรือว่าใกล้เพื่อบอกว่าที่ A กับที่ B เนี่ยใกล้กันหรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ สำหรับตัวอย่างแรก公园离百货公司很远公园离百货公司很远แปลว่าอะไรเอ่ย 公园หมายถึงสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะห่างจากห้างสรรพสินค้าไกลมาก ก็หมายถึงว่าสวนสาธารณะอยู่ไกลจากห้างสรรพสินค้านะคะ公园离百货公司很远ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ学校离银行很近学校离银行很近很近หมายถึงว่าอยู่ใกล้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ค่ะก็จะหมายถึงว่าโรงเรียนอยู่ใกล้กับธนาคารค่ะ学校สถานที่แรกนะคะ บวกคำว่าหลีอยู่ตรงกลาง แล้วก็สถานที่แห่งที่สองก็คืออิงหังธนาคาร แล้วก็บวกระยะทางว่าใกล้หรือว่าไกล很远很近นะคะ วิธีใช้แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆในบทเรียนเพิ่มเติมนะคะเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคนค่ะ บทสนทนาแรก你家离学校远不远？你家离学校远不远？เป็นการถามนะคะ ถามว่าบ้านของเธอเนี่ยอยู่ไกลจากโรงเรียนไหม你家离学校บ้านกับโรงเรียนนะคะ离学校远不远อยู่ไกลไหมนั่นเองค่ะ เป็นประโยคคำถามที่ถามว่าอยู่ไกลจากโรงเรียนมากแค่ไหนนะคะ ซึ่ง B ก็ตอบว่า我家离学校不太远我家离学校不太远ก็แปลว่าบ้านของฉันอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก不太远ในที่เนี้ยหมายถึงว่าไม่ไกลมากนักนะคะ ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก มาดูบทสนทนาที่สองกันบ้าง你宿舍离工厂远不远？你宿舍离工厂远不远？โครงสร้างประโยคคล้ายกันเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนสถานที่ค่ะ สถานที่ในประโยคนี้ก็คือ宿舍กับ工厂宿舍ก็คือหอพักนะคะ宿舍แล้วก็工厂โรงงานค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถามว่าหอพักของเธออยู่ไกลจากโรงงานไหม你宿舍离工厂远不远หอพักของเธอเนี่ยอยู่ไกลจากโรงงานหรือเปล่านะคะคำตอบนะคะ B ก็ตอบว่า我宿舍离工厂很近我宿舍离工厂很近หอพักของฉันอยู่ใกล้กับโรงงานเลยนะคะ很近ก็คืออยู่ใกล้ๆเลยนะคะ离工厂很近หรือบางทีถ้าใครจะบอกว่า我宿舍离工厂不远不远ไม่ไกลนะคะ ก็คือหอพักของฉันเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงงานก็ได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันนะคะ เรามาเรียนกันต่อกับประโยคที่สามนะคะ ประโยคสนทนาที่สาม工厂离超级市场远吗？工厂离超级市场远吗？工厂โรงงานนะคะ โรงงานอยู่ไกลจากซุปเปอร์มาร์เก็ตมากไหมนะคะ远吗ก็คือไกลมากไหมนะคะ เป็นการถามอีกแบบหนึ่งเมื่อกี้เราใช้รูปประโยค远不远นะคะ ก็คือใช้รูปประโยคของ วีปู้วีใช่ไหมคะ เป็นการถามคำถาม ครั้งนี้เรามาใช้รูปประโยคที่เป็นต่อท้ายด้วยคำว่ามา มาที่เป็นในรูปประโยคคำถามว่าแปลว่าไหมนั่นเองนะคะ工厂离超级市场远吗โรงงานอยู่ไกลจากซุปเปอร์มาร์เก็ตมากไหม工厂离超级市场很近工厂离超级市场很近โรงงานอยู่ใกล้กับซุปเปอร์มาร์เก็ตมากนะคะ อยู่ใกล้กันมาก离超级市场超级市场ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แต่ถ้าเป็นตลาดสดนะคะ เราจะเรียกว่า菜市场菜市场หมายถึงตลาดทั่วไปนะคะ ตลาดขายของสด菜市场ค่ะ ช่วงนี้เรามาดูประโยคในชีวิตประจำวันเพิ่มเติมนะคะ我家离捷运很近，走路两分钟就到了。我家离捷运很近，走路两分钟就到了。ประโยคนี้นะคะก็เป็นการขยายความว่าบ้านฉันอยู่ใกล้กับเจยิน เจยินก็คือสถานีรถไฟฟ้าค่ะ บ้านฉันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ามากๆนะคะ แล้วก็ขยายความว่าเดินแค่กี่นาทีคะ走路两分钟就到了เดินแค่สองนาทีก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะไกลมากๆ很近ค่ะ มาอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะคะ我家离捷运很近走路五分钟就到了บ้านฉันอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที นะคะ สถานีรถไฟฟ้ามากๆ เดินแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว บางคนอาจจะบ้านอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนว่าเป็น我家离火车站很近我家离火车站很近走路只要五分钟就到了บ้านฉันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟมากๆ เดินแค่กี่นาทีคะ五分钟走路五分钟就到了หรืออีกประโยคนึงนะคะ我家离机场不远开车只要二十分钟我家离机场不远开车只要二十分钟ประโยคนี้แปลว่าบ้านของฉันอยู่ไม่ไกลจากสนามบินค่ะ机场แปลว่าสนามบินนะคะ บ้านของฉันอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน开车只要二十分钟ขับรถนะคะใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ开车只要二十分钟ขับรถแค่ ยี่สิบ นาทีก็ถึง机场สนามบินแล้วนะคะ หรือถ้าบ้านใครอยู่ไกลจากสนามบินนะคะ เราก็เปลี่ยนประโยค เปลี่ยนประโยคเป็น我家离机场很远开车要一个小时我家离机场很远，开车要一个小时。บ้านของฉันอยู่ไกลจากสนามบินมากๆเลยนะคะ ขับรถต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง开车要一个小时ต้องขับรถถึงหนึ่งชั่วโมงจึงจะถึงสนามบิน คำว่าหลีนะคะ นอกจากจะสามารถบอกระยะห่างจากสถานที่ได้แล้ว ยังสามารถบอกระยะห่างจากเหตุการณ์หรือว่าวันสำคัญได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรก离公司聚会还有两天，你要参加吗？离公司聚会还有两天，你要参加吗？ประโยคนี้ก็แปลว่า ระยะห่างจากงานเลี้ยงบริษัทเนี่ยยังมีอีกสองวันนะคะ หรือแปลว่าอีกสองวันก็จะถึงงานเลี้ยงบริษัทแล้ว เธอจะเข้าร่วมไหมนั่นเองค่ะหลีกงซือ聚会ก็หมายถึงระยะห่างจากงานเลี้ยงบริษัทเนี่ย还有两天ยังมีสองวัน ยังมีอีกสองวันจะถึงงานเลี้ยงบริษัท เธอจะเข้าร่วมไหม你要参加吗ค่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ离工作面试还有一周，我要好好准备。离工作面试还有一周，我要好好准备。อีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะถึงวันสัมภาษณ์งานแล้ว ฉันต้องเตรียมตัวให้ดี离工作面试工作面试ก็คือสัมภาษณ์งานนะคะ ระยะห่างจากสัมภาษณ์งานเนี่ย还有一周ยังเหลืออีกแค่หนึ่งสัปดาห์นั่นเองค่ะ我要好好准备ฉันจะต้องเตรียมตัวดีๆค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาดูคำศัพท์หรือวลีจีนที่เกี่ยวข้องกับคำว่าหลีที่น่าสนใจกันบ้างค่ะคำศัพท์แรกคำว่าหลีไคหลีไคที่แปลว่าออกจากหรือว่าจากไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง他已经离开公司两年了。他已经离开公司两年了เขาออกจากบริษัทมาสองปีแล้ว离开公司两年了ก็คือออกจากออกจากบริษัทมาสองปีแล้วค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง离开家之前记得关好门窗。离开家之前记得关好门窗ก็หมายถึงว่าก่อนออกจากบ้าน离开家之前ก่อนออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย记得关好门窗记得ก็แปลว่าอย่าลืมนะคะกวนในที่นี้แปลว่าปิดนะคะ ปิดประตู เหมือนชวงประตูชวงแปลว่าหน้าต่างปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยค่ะหรือมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ请你离开请你离开ประโยคนี้นะคะอาจจะเจอในถ้าสมมติเราไปโรงพยาบาลนะคะพยาบาลอาจจะบอกเราว่า请你离开这边นะคะกรุณาออกไปจากตรงนี้ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ที่ที่ให้คนทั่วไปยืนเขาก็อาจจะพูดว่า请你离开ก็คือโปรดออกไปหรือว่ากรุณาออกไปค่ะหรือมาดูวลีถัดมานะคะก็คือคำว่า别离开我别离开我ก็คืออย่าจากฉันไปค่ะ别离开我โปรดอย่าจากฉันไป请你别离开我นะคะหรือถ้าเราอยากให้เขาเนี่ยไปไกลๆอยู่ห่างจากฉันนะคะไปให้ไกลจากฉันเราจะพูดว่า离我远一点离我远一点นะคะก็คืออยู่ให้ไกลจากฉันหน่อย离我远一点离我ก็คือห่างจากฉันเนี่ย远一点อยู่ให้ไกลจากฉันหน่อยหรือถ้าเราอยากจะบอกใครว่าอยู่ให้ไกลจากผู้ชายคนนั้นนะคะเราก็จะพูดว่า离那个男生远一点离那个男生远一点อยู่ให้ไกลจากผู้ชายคนนั้น离那个男生那个男生ผู้ชายคนนั้น远一点อยู่ให้ไกลค่ะมาอีกวลีหนึ่งนะคะวลีถัดมาก็คือคำว่าหลีปู้คายหลีปู้คายนะคะคำนี้ก็หมายถึงว่าแยกจากกันไม่ได้นะคะไม่สามารถแยกจากอะไรบางอย่างได้มาดูตัวอย่างกันค่ะ现代人离不开手机现代人离不开手机คนยุคนี้อยู่ห่างจากมือถือไม่ได้เลยนะคะออกห่างจากมือถือไม่ได้เลย离不开手机อยู่ห่างจากมือถือไม่ได้หรืออีกวลีหนึ่งนะคะเกี่ยวกับคำว่าหลีก็คือคำว่าหลีฮวนหลีฮวนหมายถึงหย่านะคะ他们上个月离婚了พวกเขาหย่ากันเมื่อเดือนที่แล้วแล้วสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมฝึกพูดกันบ่อยๆแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ